เดี๋ยววันนี้นะครับ มีงาน Bangkok Hot Rod Custom Show สองพันยี่สิบสอง นะครับ พลาดได้ไงล่ะงานนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในงานมีอะไรบ้างมา เดี๋ยววันนี้นะครับ มีกิจกรรมดีๆ จะพาไปดูกันอีกแล้วนะครับ มีงาน Bangkok Hot Rod Custom Show สองพันยี่สิบสอง นะครับ จัดขึ้นไม่ไกลจากร้านทีทีด้วย พลาดได้ไงล่ะงานนี้ ตามเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในงานมีอะไรกันบ้างไป มาถึงงานแล้ว ก็ตอนนี้อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปในงานแล้วนะครับผม ข้างในอ่ะเสียงดังบ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศแล้วกัน นี่ดูทางเข้าก่อนเลย บรรยากาศริมน้ำเนี่ยเขาฝั่งนี้เป็นพวก แนวเมกัน เอส ยู วี คันนี้แม่งเท่ว่ะ พูดถึงงานแม่งใหญ่นะ
ใหญ่พี่งานแม่งแบบว่าครั้งนี้แม่งแบบว่า เต็มคาราเบลอ่ะบอกเลย
เต็มคาราเบล
นี่
นี่นี่
คันนี้น่าจะเป็น Dodge Charger ของพี่เพชร
เพชรพายกล้อนะครับ ของพี่เพชรนะครับ อันนี้รถลูกพี่ผมอีกคันหนึ่งครับ รถพี่เป้ พวกนี้เขาเรียกรถอะไรครับบอล
เขาเรียกว่าสปริงเกอร์พี่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่ายังไงแต่คือผมเห็นข้างหน้ามันมีสปริงอ่ะผมก็เลยเรียกสปริงเกอร์ไปแล้วกัน
สปริงเกอร์
เดี๋ยวผมว่าเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญมา
เออ
อธิบายแล้วแหละ
เออต้องมีจริงๆต้องมีผู้เชี่ยวชาญมา
ใช่อย่างเงี้ยต้องมีผู้เชี่ยวชาญมา
มาอธิบายให้ฟังว่าเนี้ยมันคือรถอะไร
ใช่
ถ้าถ้าตามความเข้าใจพี่คือ ถ้าตอนเด็กพี่ก็เรียกว่ารถ chopper อะ
ใช่ chopper ใช่
พี่เรียกว่ารถ chopper อะแต่พี่ไม่รู้ว่ารถรถพวกนี้มันมันเรียกว่าอะไรอะนะ เดี๋ยว
หรือหรือว่าจริงๆแล้วเราควรเป็นเจ้าของสักคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมีความรู้เอง
โห กูเคยเห็นเขาขี่กูว่าใจน้องรักอะสวัสดีครับพี่โดม จอดอยู่ไหนพี่อ่านี่อันนี้ก็เป็น เวสป้านะครับ หนึ่งในงานนี้นะครับ
นี่อ่า
พวกพวกกันนะครับ วี พี เอส กาลาดนะครับ แล้วก็อู่พี่โดมนะครับ ทำสี นี่นี่อันนี้ลงประกวด
ทีทีน่าทำมาบ้างนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่เอา ปล่อยทางนี้พี่ไปดีกว่า ไม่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 เอาทุกทางพี่
ได้มีรถกันมาแบบหลายๆแบบอะไรเงี้ย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวอาอาจจะทำปีนี้มาเดินดูก่อนพี่
อ่าดีดีพี่ผมว่าควรทำมาเพราะคุยกับคนที่จัดงานเขาหลอดเขาก็แบบเออเขาก็อยากให้แบบมันมีกันมาเยอะ เพราะตอนนี้มันมีพวกเกียร์มงเกียร์มือ new เวสป้าเราปีนี้มันมาน้อยไงพี่พี่เป็น new เวสป้าคันเดียวเลย
คันเดียวเลยเหรอในในในงานไม่มีใครมา
ใช่ปกติปกติ new เวสป้าก็มีหลายคัน รอบนี้มาคันเดียวเลย
อ่า
พี่น่าทำมานะทีทีอะ
ได้เลยพี่
แต่ต้องลุยพี่ต้องลุย
สวยเลยสวยเลยนี่
ขอบคุณครับ
ความหวังหมู่บ้านของเรานะครับ
ใช่ผมก็หวังมีอย่างน้อย
ได้เลยพี่ เป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณครับ นี่มันเป็นมังกี้นี่หว่า
ใช่พี่ โอ้
เย็ดเก้ ไอ้เหี้ยกูให้รางวัลไม่ถูกเลยนะเว้ย
ใช่
คือแบบ คือแม่งแต่ละคันแม่งมี ไอเดียของเขาอะอันนี้มันจะเป็นรถรถพี่เพชรกับ
ใช่
กับรถ พี่ยัด
พี่อาร์ตใช่
ใช่ไหม นี่นี่อันนี้คือเป้าหมายของผมนะครับตอนนี้
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวยๆทุกคันเลยนะครับ
เริ่มอีกหมดแล้ว
โอ้โหดูรายละเอียดรถมันเนี่ย
อ่า
เต็มคาราเบล
เออเต็มแบบว่า
ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วเนี่ย
อัพเครื่องแล้วอ่ะคันเนี้ย
เฮ้ ขอถามเป็นความรู้หน่อยครับพี่
ได้เลยครับ
อ่ะอันนี้มันคือผมรู้แหละว่ามันคือฮาร์เลย์
ครับ
มันคือรุ่นอะไรพี่
อันนี้จะเป็นรุ่น Road Glide นะครับตัวรถเนี่ยเป็นตัวปี
รถไกด์
สองพันยี่สิบ
ของมายี่สิบ
ครับผม
ถ้าสองพันยี่สิบจะเป็นเครื่องหนึ่งหนึ่งสี่
อันนี้เป็น Road Glide ใช่ครับจะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่แต่คันนี้ใส่เป็นเครื่อง
โอเค
Screaming หนึ่งสามหนึ่ง อ่า จะเป็นเครื่องตัวท็อปสุดของ Screaming แล้ว
อ่า
อ่า คือยกทั้งลูกครับ
อ๋อมาทั้งเครื่อง
ยกยก
ใช่ครับ
ทั้งทั้งตัวเลย
ทั้งเครื่องเลยพี่
ใช่ครับ
แล้วคันนี้มันคือรุ่นอะไรพี่
คันนี้เป็น Dyna ครับ
เป็นไดนา
ครับ คันนี้เป็น Dyna ปี สองพันเก้า ครับ อันนี้ฮาร์เลย์แต่งกันมันครับโช้คหน้าโอโล ohlins รถถัง Öhlins หมด
อลังการมาก
ใช่ครับ อันนี้ทำไปน่าจะต้องมีสองล้านกว่า
อุ้ย
สองล้านกว่า โคตรมันสมัยนี้
ไอ้ผมก็เห็นของพี่อ่ะคันขาวล้อน้ำเงินอ่ะไม่ไม่ได้เอามาพี่
ครับ เอามาครับอยู่ที่บูธครับผมไม่ได้ลงประกวดตรงนี้มันจะเป็นโซนรถประกวดอ่าผมลงแค่สองคันครับ
อ๋อ
ลงแค่สองคันก็เลยครับ
คันนั้นน่าจะเป็นไดด้าเหมือนกันนะพี่
คันนั้นจะเป็นตัวใหม่ครับจะเป็นอ่า Low Rider S ครับเป็นเครื่องเป็นเฟรม
อ๋อเป็นโลเอส
Softail ครับถ้าเป็น Dyna สังเกตง่ายๆจะเป็นโช้คคู่
อ่า
อ่า Dyna เป็นโช้คคู่แต่ว่าถ้าเป็น Low S จะเป็นโช้คเดี่ยว
เป็นโช้คเดี่ยวแล้ว
ครับเฟรม Softail ครับอันนั้นจะเป็นเฟรม Softail ปีใหม่ๆจะไม่มีนะครับ Dyna Dyna จบไปตอนปีสองพันสิบเจ็ด ฝากฝากไว้หน่อยครับ
ขออนุญาตเลยขอบคุณมาก
ครับครับ
ครับ
ต้องครับ
มากเลย
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
It sound
ไว้คิง ไม่ได้พี่โอ้
เอาไทอัมมาทำเป็นโบโซซูกุ
เจ็ดพี่
เจ็ดโดธรรมดาไหมล่ะ อืม Low Rider จัด นี่คืออะไรเป็นรถไฟฟ้าเหรอเอาเครื่องรถไฟฟ้าเหรอ
ใช่เหรอพี่
ใช่เครื่องรถไฟฟ้า เป็นเป็นมอเตอร์รถไฟฟ้า <laughs> อย่างเฟี้ยว
เรานี่เปล่าพี่ปีหน้า อะไรนะ ไซออนคิววัน
ชาลี เป็นโบโซซูกุ อย่างสวยอะครับ
Boy.
อ๋ออันนี้มันเจสปีดครับ ฮอนด้าขับเฮาส์ ตอนนี้เป็น แดกของ พี่บาสบาลอนนะครับ สวยงามมาก เมื่อกี้สวนกับพี่บาสหน้างานพอดี มาชมรถพี่บาสหน่อย สวยสวย พี่บาสมิสเตอร์บาลอนนะครับคันนี้ Royal Enfield อันนี้เป็นบูธรถใหม่ที่เขาเอามาโชว์อ่ะเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เป็นแบบเอามาแต่งมาแล้ว โซนนี้ก็จะเป็นพวกขายของละ ขายของเป็นบูธออกบูธขายของแล้วก็รถมาโชว์ อันนี้เป็นของแต่งนะครับ อันนี้เป็นรถพี่อ๋องนะครับ อันนี้เป็นมูนอ้าย
เปิดไฟเลยไม่หมดหรอก
เสน่ห์มันอยู่นี้
ใช่
ไม่ใช่ว่ากดจึ้งตาติดปึ้ง
นี่ถ้าแบบว่าใครๆแม่งเหงาเหงาแบบอยากขับรถเที่ยวคนเดียวนี่ตายเลยนะ
ตายเชื่อ
ตาย
กูก็สตาร์ทไม่ได้อย่างเงี้ย มันต้องมีจังหวะของมันด้วย มานี่ก็ไปอีกโซนหนึ่งแล้ว กำลังพ่นกันอยู่เลยนะครับนี่งานเป็น handmade หมด อันนี้ก็เป็นการโชว์ airbrush ลายเส้นต่างๆนะครับ ที่วาดหรือว่าบรรจงลงไปในตัวรถ รถ custom จะขาดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จริงๆ คือเขาพาจากเมืองนอกมา
ใช่ใช่
มาออกบูธหมดเลยนะอันนี้มาโชว์เนี่ยแสดงงานที่เขา custom ของเขาเนี่ย ที่อยู่ที่เมืองนอก เขามาจากหลากหลายประเทศนะครับซอยนี้นี่เจ๋งสุด
Make, make, make it sound right, boy. Make, make, make sound.
จบแล้วนะครับสำหรับงาน Bangkok Hot Rod Custom Show สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นไงกันบ้าง มีแต่รถเจ๋งๆ ทั้งนั้นเลย โคตรสวย เห็นแล้วแบบเหมือนป้าป้ายาตัวเองอ่ะ คือแบบ เห็นแล้วแม่งก็อยากจะได้ทุกคันเลยนะบอล
ใช่พี่
คือแบบอยากจะได้ทุกคันจริงๆอ่ะ คือรถแม่งสวยอ่ะ สวยทุกคันอ่ะแบบ เป็นกรรมการปวดหัว
ใช่ปวดหัวพี่
คือกูตัดสินกูให้กูตัดสินกูตัดสินไม่ถูกนะเว้ย
คือแบบใช้กรรมการคนไทยไม่ได้แล้วอ่ะต้องแบบ
ใช่
international อย่างเดียวอ่ะ
คือ คือแม่งแบบไม่รู้ไม่รู้จะตัดสินยังไงอ่ะ
ใช่
คือแบบรถมันสวยทุกคันผมพูดตรงคือรถคัสตอมทุกคันมันมันมาจากความตั้งใจอ่ะ
ใช่
แล้วเขาก็ทำ
ไทยแบบ สายไอเดียล้วนๆนะพี่
ใช่ใช่แล้วแล้วคือทุกคันมันออกมาลงตัวออกมาสวยมาก นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้รถทุกคันที่มาแข่งขันนะครับ แล้วก็ จะได้สร้างสรรค์กันแล้วก็จัดงานอย่างนี้กันออกอีกก็ ปีหน้าก็มีอยู่แล้วครับ ใครที่อยากจะมา เดินงานแบบนี้ก็ปีหน้าก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันแล้วกันวันนี้ ผมน้องบอลทีมงานก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้ากดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากผมไปแล้วครับ